สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูจิ๊บอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนสังคมออนไลน์ by ครูจิ๊บของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะเรียนวิชาสังคมศึกษาในหัวข้อเรื่อง การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนค่ะ พร้อมที่จะเรียนกันแล้วหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลย การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หนึ่ง เป็นแหล่งปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต สอง เป็นสิ่งกำหนดการตั้งถิ่นฐาน การประกอบอาชีพ วิถีชีวิต สาม เป็นที่พักผ่อนและประกอบกิจกรรมต่างๆ และ สี่ เป็นที่รองรับของเสียและของเหลือใช้จากกระบวนการผลิตและบริโภคนั่นเองค่ะ แนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ถ้าเด็กๆสังเกตภาพนะคะ จากภาพเด็กๆคิดว่าจะส่งผลอย่างไรต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราคะ ลองตอบในใจดูนะคะเด็กๆ แนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยอย่างยั่งยืน มีกรอบแนวคิดในการปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง จัดทำแผนแม่บทโดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ สอง สร้างจิตสำนึกแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม พัฒนาฐานข้อมูลสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพและทันสมัย สี่ ส่งเสริมให้ประชาชนทุกระดับมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ห้า ส่งเสริมการผลิตการบริโภคสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หก จำกัดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติไม่ให้เกินศักยภาพของพื้นที่ เจ็ด ใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัด แปด ส่งเสริมการศึกษาวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม เก้า ส่งเสริมการรักษาความมั่นคงของฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สิบ ส่งเสริมการพัฒนาเมืองและชุมชนสีเขียว และสุดท้าย สิบเอ็ด ส่งเสริมการใช้ประเพณี วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้แนวคิด เจ็ด อาร์ ที่จะเป็นการช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และก็ช่วยสิ่งแวดล้อมของเราให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ อาร์ ที่หนึ่ง คิดใหม่หรือ Rethink มีจิตสำนึกที่ดีในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น ซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อาร์ ที่สอง ตอบแทนหรือ Return ทำให้ธรรมชาติกลับมามีความสมบูรณ์อีกครั้ง เช่น ปลูกต้นไม้ ปล่อยลูกพันธุ์สัตว์น้ำสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ อาร์ ที่สาม ใช้ซ้ำหรือ Reuse เป็นการนำสิ่งของเดิมกลับมาใช้ซ้ำๆ เช่น นำขวดน้ำที่ดื่มน้ำหมดแล้วมากรอกน้ำไว้ดื่มอีกค่ะ อา ที่สี่ นำกลับมาใช้ใหม่หรือ รีไซเคิล นำสิ่งของที่ใช้การไม่ได้แล้ว ไปแปลสภาพ เช่น นำขวดน้ำมาทำเป็นกระถางต้นไม้นั่นเอง อา ที่ห้า ลดการใช้หรือ reduce เป็นการใช้ทรัพยากรเท่าที่จำเป็น เช่น ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ค่ะ อา ที่หก ซ่อมแซมหรือ repair เป็นการนำสิ่งที่ชำรุดเสียหายเล็กน้อย มาซ่อมแซมเพื่อใช้งาน เช่น ปะ ชุน เสื้อและกางเกงที่มีรอยขาด และ อา ที่เจ็ด ปฏิเสธหรือ reject ไม่ใช้สินค้าที่ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่น ไม่รับถุงพลาสติกเวลาไปซื้อของนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนกันไปแล้วนะคะ ถึงคราวที่ต้องทำใบงานแล้วค่ะ ใบงานของคุณครูจิ๊บมี สาม ข้อ ข้อ หนึ่ง ความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง สอง แนวทางการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนมีอะไรบ้าง จงอธิบายมานะคะ และข้อ สาม แนวคิด เจ็ด อาร์ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้าง จงอธิบาย ถ้าเด็กๆดูคลิปจะไม่ยากเลยค่ะ ก็ใกล้จะหมดเวลาอีกแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ คุณครูจิ๊บก็หวังว่าเด็กๆ จะกลับไปทบทวนหนังสือ คลิปการสอน และทำใบงานมาส่งคุณครูจิ๊บอย่างถูกต้อง ทำงานให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันในสัปดาห์ต่อไป สวัสดีค่ะ